เรานะครับท่านอยู่ข้างบน นั่นไหมพอเราพูดไปข้างบนบอกใช่ สื่อมวลชนเอาไปเขียนด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะตามดูข่าวถ้าไม่เขียนเรื่องนี้แสดงว่าสื่อมวลชน ไม่มีฝีมือฮะ นี่คือเรื่องมหัศจรรย์ที่จะยกย่องท่านผู้ว่าเกินกว่าคำอธิบายใดๆเลยนะครับจุดไฟเผาจริงฝนตกฟ้าร้องนะ
เมรุแล้วขึ้นตั้งจิตกาธาน เมื่อขบวนเกียรติยศมาถึง ด้านหน้ามณฑลพิธีท่านทั้งหลายกรุณายืนขึ้น และเมื่อผ่านแล้วเชิญนั่ง ในกำหนดการนี้กับผมพลอากาศตรีสุรินทร์คุ้มจันทร์เปรียญธรรม9ประโยค ได้รับมอบหมายหน้าที่เป็นพิธีกรครับเรียนเชิญทุกท่านกรุณายืนขึ้นครับ ท่านณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากร บุญสะท้อน กุศลถึงซึ้งใจหมาย คือคนดีของแผ่นดิน ยินกำจาย บรรเจิดฉายณรงค์ศักดิ์ ประจักษ์ชน คือคนดีของชาวโลก โบกบุญช่วย เอื้ออำนวยช่วยชีวิตสำฤทธิ์ผล พันเอกนายแพทย์ภาคโลหารชุนบทบาท เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ฉัตรสมัย เทิดทูนจักรีวงศ์ ฉัตรธงชัย พร้อมรับใช้ประชาชนประชาชี13 หมูป่า น้ำตาล่วง ถ้ำหลวง หม่นหมอง ร้องไห้ ถ้ำหลวงหม่นหมองร้องไห้ ขุนน้ำนางนอนสะท้อนใจ โลกและไทยอาลัยลาแต่ผมขอยืนยันว่า13อยู่ในริ้วขบวนอัญเชิญนั้นด้วย คือผู้ไม่ยอมแพ้แก่ปัญหา พัฒนาเชิงรุกในทุกหน คือตำนานผู้ว่ามหาชน ที่ผู้คนทุกระดับประทับใจ เชียงราย พะเยา ปทุมธานี หลายนาทีแห่งน้ำตา เรื่องราวคนเล่าขาน นักวางแผน นักปฏิบัติ นักจัดการ นักบริหาร ผู้นั่งในหัวใจชน ด้วยความเคารพ ศรัทธา ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่และพี่น้องชาวปทุมธานี 2561 ถึง 10 กรกฎาคม 2561 เสนาธิการอยู่เบื้องหน้าในขบวนนั้น การกองทัพเรือภาค 3 ครับ กราบเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เบื้องหน้าซึ่งได้รับมอบหมายหน้าที่เป็นการชัดเจนแล้ว เพื่อให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบถึงการปฏิบัติเป็นแนวทางเดียวกัน ก็ผมขออนุญาตกับพระสังฆราชสามไตร สามผ้าไตรประธานในพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณและพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ผ้าไตรพระราชทานของพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราช
อยู่ข้างบน นั่นไหมพอเราพูดไปข้างบนบอกใช่ ไปเล่าให้ใครฟังเขาอาจจะหาว่าเราพูดเล่น ว่าเมื่อจุดไฟเผาจริงฝนตกทันที พร้อมกับเสียงฟ้าร้องอยู่บนฟ้านะ นี่ผมไม่ได้มา มโนหรือว่ามาดราม่านะครับนี่เป็นเรื่องเหลือวิสัย นะครับถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความดีไม่มีอยู่จริงเราไม่มาหรอกครับงานวันนี้เนี่ย สื่อมวลชนเอาไปเขียนด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะตามดูข่าวถ้าไม่เขียนเรื่องนี้แสดงว่าสื่อมวลชน ไม่มีฝีมือฮะ นี่คือเรื่องมหัศจรรย์ที่จะยกย่องท่านผู้ว่าเกินกว่าคำอธิบายใดๆเลยนะครับจุดไฟเผาจริงฝนตกฟ้าร้องฮะ